จงกะสวัสดีเซียมซายกูนะ ตะไงแน่โจเยี่ยมกำนันตุ้มนะครับ นอปูจะออกนะครับ ปูที่โรงพยาบาลจุฬา ก็เลยวันหยุดตะไงแน่เลยถือโอกาสแวะโจเยี่ยมเนานะครับ นี่ครับ บุคคลสำคัญเทินมีนะนะครับ ของเซียมซายกวยคุยมาให้นะครับ นอปูจะออกนะครับ บิดโรงพยาบาลมันเนี่ย ตะไงนะครับเนี่ย
ปลายเดือน
ปลายเดือนแล้วนะครับ
เบียกะไซ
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 เบียกะไซคือ 2 เดือนเนาะครับ นอปูจะออกก็เลยแวะโจเยี่ยมนะครับ โจออนกำลังใจนะครับ <laughs> ออนนอออยไว้นะครับเนาะ บืนจาโดย จาโดยบืนเตนะ
จาโดยบืน แบบเบียกะไซแล้ว
โอ้ เบียกะไซแล้ว บืนจาโดยนะครับ
อาหารไม่ย่อย
อาหารไม่ย่อยเนาะ ก็เลยต้องเซ
ต้องใส่ในดูดของ ทอ แล้ว
ดูดมาพวกของเลาะลูกปุ้งนะครับ
กระเพาะ
เลาะลูกกระเพาะนะครับ แต่เป็นโดยเดียในจานน้ำเกลือเนาะ
เดียจาน
อ๋อ สายยางครับ
เส้นเลือดดำ
เส้นเลือดดำเนาะ ฉีดหมดกินนะใกล้ปะ
มันก็ยาเส้นเลือดตะแวง
เส้นเลือดตะแวงเนาะ เนี่ยครับ เดียโดยหมดกินเส้นน้ำเกลือเนี่ยนะครับ
จากกเวลา
จากกเวเลียนะครับ เอาไปบืนเบียกะไซแล้วนะครับ บืนจาโดยจาเดียนะไป ห้วยบืนเนี่ย
ห้วยบืน ออกกำลังกายเป็นปกติ
โอ้ ห้วยบืน ออกกำลังกายเป็นปกติเนาะ ยีห้องเดีย ยีรัวกี่เจบืน
ใช้ชีวิตเป็นปกติ
ชีวิตปกติเนาะ แต่ไปจาโดยบืนเนาะ แต่ไปจาผ่านสายยางเนาะ คอยเดียรัวเป็นปกติ
ปกติ
ครับ มอนไปกันลงรัว
ตอนแรกที่โจ้คือโจ้เรื่องลำไส้อุดตัน
ลำไส้อุดตันนะครับ
จากเดิมที่เป็นมะเร็งมัน ครับ ผ่าตัดไปแล้ว ลำไส้อุดตัน อาหารที่มาให้จาทันทีปั๊บ ไอ้ผู้แซงที่ทางทวารนะ
อ๋อ
แซงที่ทางหลวงกอดมาให้
ที่กูย่อยนะ ย่อย
ย่อย ไปเสี่ยง ไปเสี่ยงก็
อ๋อ เลยต้องอาศัยยางดูดเลยโจเนาะ
ครับ
นะครับ
ถ้าไปใส่สายยางมันจะดัน ไอ้นี่ดันซะ
นะครับ ฝากเซียมซายฝากเอากำลังใจกำนันตุ้มนะครับเด้อ เจ้าของเพลงกอนกุยสุรินทร์เนี่ยนะ <laughs> หลังเป็นดาบท เป็นดาบทเพลงนะครับ เนี่ยนะ เพลงกอนกุยสุรินทร์นะครับ ที่สร้างชื่อเสียงนะครับ แล้วก็เราก็วัวงานเกี่ยวกับชาติพันธุ์กุยมาให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญนะครับ อีกหนึ่งท่านที่ทำงานชาติพันธุ์มาให้เนาะ ไปกล้วยเนาะ กล้วย ให้กล้วย กุยซุยเลย
กุยซุย
กุยซุย ทางไปกำนันนะ อย่าไปกล้วย กล้วยเนาะ เอาเต้น เอาเต้นด้วย
กล้วย ซุย
กล้วย
กล้วย คะแนนกล้วย
กล้วยอันด้วยครับ
กล้วยสีคอ
กล้วยสีคอ
ศรีกุญชรด้วยครับเด้อ ศรีกุญชรครับ ศรีกุญชร กล้วยสุรินทร์ครับผม
แวะจะเยี่ยมกำนันตุ้มอันด้วยครับ กำลังใจครับ กุยจันจานะครับ แล้วก็
กวยศีขอ กวยศีขอรภูมิ
จำสาย ออนกำลังใจนะครับ ออนออไว้นะครับ ออนออ ออก็คือว่าหายเนาะ
หาย ออ
ออนออ
ออน อันนี้ออเด้อ ออน ไอออ เรียกกันว่า
ออนออ ออก็คือว่าหายนะครับ แปลว่าหาย หายเร็วๆ ขอให้หายเร็วๆ ร่างกายกลับมาปกติเร็วๆ นะครับ อาจพูดภาษาไทยบ้าง เพราะว่าบางท่านก็กลัวฟังภาษากวยไม่ออกนะครับ อันนี้ผมไปเยี่ยมกำนันตุ้มที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ ท่านป่วยเป็นโรคมะเร็งนะครับ แล้วก็ใส่สายยางเพื่อเอาอาหารออกจากกระเพาะ เพราะว่ากระเพาะอาจจะทำงานไม่ดีนะครับ ตอนนี้ไม่ได้กินข้าวมา 2 เดือนแล้ว <laughs> แต่แวะมาเยี่ยมให้กำลังใจให้ท่านหายเร็วๆ นะครับ ตอนนี้ก็มีเพื่อนหลายคนมาเยี่ยมนะครับ มีหลายท่าน
มาแบบไม่ได้นัดหมาย
มาแบบไม่ได้นัดหมายนะครับ <laughs> ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับ ออนกำลังตุ้มออยไว้ครับเด้อ จุมกะ สวัสดีครับผม
ก็ขอบคุณน้องรุ่งเนาะ วันเนี้ยก็ที่จะเยี่ยม แล้วก็คุณแม่บ้าน อาจารย์ศรีกุญชร กอนกวย แล้วก็
กวยสีขอเนาะ
กวยสีขอ แล้วก็แม่บ้านมา
ครับผม
ขอบคุณ และน้องรุ่งนี่คือคบกัน คบมาเป็น 10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้ว
บนเส้นทางสายวัฒนธรรม คือสายกุย
ครับ
นะครับ ก็อัญเชิญโดยรณรงค์เรื่องชาติพันธุ์ต่อที
นะครับ กำนันตุ้มไปฝากออนเองช่วยกันเด้อ
ครับ
ณรงค์ เหรอ อันช่วยด้วยละ อนุรักษ์ด้วยเนาะ
อนุรักษ์เรื่องชาติพันธุ์มาให้
ชาติพันธุ์มาให้ กวย กุย ซุย เยอะจะเรียกรัวก็ช่างเนาะ เรียกรัวตัวเองก็ช่าง แต่ว่า
สิไป
ขอช่วยกัน
กอนกวย กอนกุย กุยซุย กุยเยอ
กุยบลู
กุยบลูเนาะ ก็คือกุยดอก
กุยนางดัวครับ กุยนางดัว จ๋าโดยนะดัวเนาะ
โอเคครับ
จุมกะ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ